รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ยเบิดคำสิเว้า
กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ในใคร
บอม
หืม
มาเต้นด้วยกันเลย ดังนะเว้ยอนาคตอะทำคลิป
ไม่เอาเขินกล้องโหไม่ได้เราทำของเราดีกว่า
ถ้าบอมไม่เต้นเราก็คงไม่เต้นเหมือนกันอะ
เออดีจะได้ไม่เสียงดังด้วยไป
<laughs> เออดีดีพรุ่งนี้มีเรียนเช้าด้วยงั้นเรานอนก่อนแล้วกัน
เออเงียบ โอเค
เออ
บอม
แต่งตัวดูดีเลยเฮ้ยวันนี้ไปไหนวะ
ไปหาทีมไงคนเรามันต้องมีที่ปรึกษามันบ้างเออ
โอ้โหอยู่ด้วยกันดูเราแต่งตัวเด็กโอ้โหดูนี่ ดูหล่อดูมีภูมิฐานด้วย
แน่นอนเออเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวทีมรอนานละไปก่อนโชคดี
มันไปไหนของมันวะ ต้องตามไปดูแล้ว เฮ้ย มันมาทำอะไรที่นี่วะ
เฮ้ยใครวะคุณเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย
เฮ้ยบอม
เฮ้ยบี้นี่หว่า
มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
เฮ้ยเราต้องถามนายว่านายมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ย
อ๋อเรามาซื้อข้าวกิน <laughs> กินเสร็จแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรของมันวะไม่รู้เรื่องเลย อุ้ย โอ้โหวันนี้แม่งร้อนสุดๆเลยเดี๋ยวขอน้ำแป๊บนึง
เออ
จริงๆโอ้ย ร้อนไม่ไหวแล้ว
โอ้วะ เอ้า ติด password <laughs> เออเราเปล่าเราไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กบอมมาแอบดู
เอา อยากรู้ทำไมไม่บอกเหรอเนี่ยนี่เราทำอันนี้เราเป็นเทรดเดอร์กับ FBS นี่ไงหูดูรายรับเรา
เฮ้ยได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่นี่แหละโหรุ่งแน่นอนทำ FBS
เฮ้ยเจ๋งมากเลย
อยากทำกับเราปะล่ะ
สอนเราหน่อย
ได้เลยนี่เลยอันดับแรกเลยบี้เข้า fbs.com นี่กดสมัคร
สุดยอดเลยหุยเงินขึ้นเอาขึ้นเอาเลยอ่ะ
เป็นไง ยอดเลยช่วงนี้เลยกำลังรายได้ดี เฮ้ยเป็นไงบ้างพี่
โอ้โหเฮ้ยเจ๋งมากเลยบอมดูดิดูเงินเราดิ
โอ้โหวันนี้ได้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หูหลายหมื่นเลยโอ้ยขอบใจนายมากเลยบอม
ไงสุดยอดใช่ไหม FBS
สุดยอดสุดยอด
บี้ กฤษ บุญยรัง ชายหนุ่มที่ตัดสินใจเลือกที่จะศึกษาการเป็นเทรดเดอร์อย่างเต็มตัว จากคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการเป็นเทรดเดอร์ แต่ด้วยความตั้งใจและความพยายามของเขา ทำให้เขากลายเป็นเทรดเดอร์อันดับต้นๆของเมืองไทย ไม่มีอะไรยากถ้าเราตั้งใจ FBS ส่งเสริมอนาคตที่ดีของคุณ